สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนี่นะคะ
โอ้ได้หลายแท้
เราก็จะไป ถวายนะคะ ขนมจีนน้ำยากะทินะคะ ที่วัดภูหลวงค่ะ พอดีมาเจอนะเพื่อนๆ โอ้โห ไหนไหนไหนดูสิ
โอ้เต็มแยงเลย
แม่แซมดูหน่อยค่ะ ปลาลงแล้วบ่นี่นะ
ลงแล้ว
โอ้ยังไม่ลงบ่ ปลาเดี๋ยว เอฟ ซี ดูขนาดยังไม่ลงนะนี่เพื่อนเอาไปเก็บไว้ที่บ้านแล้วนะหนึ่งแยง
มีปลาเข่งอยู่บ่
ปลาเค็งน้อยไม่มีเนาะ
เพียงน้อยปากกันเด้อก็ห้องไม่ได้
นี่นะคะแล้วก็ เอฟ ซี นี่ น้ำยาของเรานะคะแล้วก็ขนมจีน ไปกันค่ะ
สายไฟ
นี่ค่ะทุกคนน้ำนะคะน้ำห้วยบางทราย จะขึ้นมาท่วมถนนแล้ว อันนี้มันน่าจะลดแล้วค่ะนี่ ถ้างานก็คงไปไม่ได้ละ นี่ถนนนะคะไปภูหลวง เราก็ไปรถ ซาเล้งนะคะทุกคน
เออ
เละเละเละ ทางยากลำบาก นี่นะคะน้ำท่วมสวนยาง เละมากเลย โอ้โห เอฟ ซี เออถนนนะ คักจริงๆนู่น
โอ้ฮ้อนเป็นฮ้อน
คุณลุงลำไพ ป้าขากลับนี่พ่อนิ่ม หญ้าเต็มถนนเลย น่าจะไม่ห่วงมั้ง หญ้าเยอะมาก คุณตาเพิ่งก็จะข้ามไปเลี้ยงวัวนะคะที่ฝั่งนู้น โอ้โห เอฟ ซี น้ำนะคะนี่ ท่วมถึงขนาดนี้เลยนะคะนี่ท่วมไปถึงนู่นเลย พระเพิ่งก็เลย ไปบิณฑบาตไม่ได้นะคะ นี่ โอ้โห นี่นะคะดูน้ำท่วมป่ายางเพื่อนละนี่ นี่พ่อนิ่มไปสำรวจ ไปไม่ได้เนาะ
ได้ นางจับ
อ๋อไม่ท่วมเนาะ ดูแล้วเนาะท่อไอเสีย
เออ ท่วมทำมันท่วมเลย
อืม ปาด
ไป
เดี๋ยวค่อยกำลังขึ้น
เออ มาแล้ว
เดี๋ยวลองดู
จับไว้
จับแล้วนี่ เดี๋ยวถ้าไปลองดูก็เดี๋ยวเขาจะดู โอ้ โอ้โหสุดยอดเก่งมาก กลัวมากเลยเมื่อกี้นี่ น้ำเข้าท่อไอเสียแล้วรถกระพังเลยละ
เข้าง่ายกว่านั้น
โอ้โหสุดยอดสุดยอดเก่งมากเลย โอ้
โอ้
ป๊าดดูน้ำ ผู้ เอฟ ซี เอ๋ยท่วมนาเขาหมดแล้ว ฝากตาลำไพไว้ไปหาพระอาจารย์ไม่เจอ
สงสัยขึ้นรูน้ำน่ะ
อ่า
หิ้วคนละถุง
เอาเอา
บ่ต้องกระใส่เดี๋ยวมันสิแตก
เอาท่ายหน่อยนี่
ถ่ายแล้วเออฝากตาลำไพไว้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเพื่อนก็อยู่ใกล้ๆวัด
เอานี่ บด เที่ยงเจ้ากับไปเลาะหาเนี่ยคู่เหรอ
เออเอาขอเอาคือของคือคือคือเดี๋ยวเบิ้งอยู่เพิ่นอยู่เดี๋ยวนี้กับ
อ๋อ
อยู่นี่บอกกุฏิหลังนี่
เออไอ้ไอ้ไอ้ครูบานางนี่อยู่นี่นี่
โอ้ต้นนั้นนั่นใหญ่แท้
หลังไหน
ดังนี้เลยบนครูบาเตยอยู่นะ
โอ้แล้วอยู่ตรงนี้บ่โอ้ย
เออ ถ้าเห็นไหมผู้น้ำพาน้ำท่วมนะ
เห็นแล้วน้ำท่วมข้าวนี่ปู้เสียดายข้าวด้วยเนาะ
เออเอานี่คือนี้กันนะขอบคุณในได้เด้อ
จ้า
เออเอาเอาของมหาอาจารย์ก็ให้ ดีมีแห้งเจ็บจะไข้ได้ยาวเด้อให้โชคมาดีเด้
สาธุ
อ ให้ร่ำรวยร่ำรวย
ระดับหน้าอยู่บ่นี่
ฮะ
ดำ
ระดับหน้าอยู่
หลำ
มาแล้วแกว่านะ
มันมาเนี่ยไรเข้านะ
สายละวัวคุณตาอยู่สายวัวน่ะ
ผู้คอผู้
กินฟางอยู่บ่
ยังไม่ได้กินแล้วอยู่คอ
มีกี่ตัว
ห้าตัวงูอันงัวค่อยกันยังเหลือสอง
โอ้ไปไปดู
ไปไปเบิ้ง
เดี๋ยวตามไปดูวัวตาก่อนนะคะเอฟ
เออ ไปไปเบิ้งเนาะ
ซี เมื่อกี้นี้ไปหาพระอาจารย์นู่นไม่เจอ
โอ้คนว่าเพ้อไปถามมึงนะเด็ก ไปที่เนื้อคนว่าเดี๋ยวคนจะขึ้นมาเบิ้ง
ไม่เห็นเลย ครูบานางครูบาตองไม่เห็นเลย
เออเออหากันเห็นบอก
เอิ้นก็ไม่เห็นบีบแต่รถกันแล้ว
อ่าเธอเราเพื่อนไปเบิ้งน้ำ
สงสัยไปดูน้ำมั้ง
เออ
กลัวน้ำขาด
ให้ก็ขึ้นเบิ้งอาจารย์อาจารย์ลงลงมาเถือ
อ้าวอาจารย์เพื่อนพักอยู่ไหน
ผู้ถึงคุณ
โอ
คุณไปให้คุณ
้ โอ้ไกลอยู่เนาะ
โอ้ยไปแล้ว
ตาก็ต้องได้แบกขึ้นไปเลยแล้ว
ไปว่าป้า เอวก็ชามถอนที่ถอนแล้วว่าจะขึ้นไปดูไก่เพราะอาจารย์ทราบดมเสร็จเลย
โอ้เดี๋ยวดูวัวตานะคะนี่ป๊าด
เรียกบดอะไร
สีแดงสีอะไรบ้างนี่ โห มีห้าตัวบ่
โอ้หัวมือสาม หัวพ่อสอง
ไหนของตาสีแดงนั่นบ่
สี่สี่ลำครับ
นี่มันมันมีสีแดงสีนี้
เออคือ กับตัวตัวนี้นะตัวเขาปูเลยนะ
อ๋อตัวอันที่นอนนี่บ่
เออ
อันแดงนะของใครอันแดง
โห มันมืด
โอ้ใหญ่จังเลยเนาะ
มันพลิกมืดอะไรนะ
อันอ่ำอ่ำนี่เด้
น้ำบ้าหัวคอย
เอาของตาเนาะอ่ำอ่ำนี่
เออ
สวยดี ลูกของตัวขาวๆบ่
เออตัวนี้นะหัวคอยกับตัวนี้นะ
โอ
อันนี้ก็หัวมืดสามตัว
้
ติดมือคู่ตัวได้นะ
อ๋ออันไหนติดนะ
ตัวนั้นก็ติดตัวนั้นก็ติดตัวนี้ก็ติด
อ๋อแต่ตัวแดงนั้นเป็นสาวอยู่เนาะนั่นน่ะ
มีสาวติดอะไร ตัวพ่อได้ตัวนี้นะนี่
โอ้อ่ำคักแท้
ตัวมือพอจนไปไปซื้อตัวห้าพันนะ
เฮ้
คือว่าที่ไปซื้อตัวห้าพันมันที่ซ้ำหมอหกคอย ซื้อมา
ไหนตาอยากขายตัวไหนห้าพัน
โมได้ว่าจะขายพอจะซื้อไปซื้องัวเขา
อุ้ยน่ารักจังเลยตัวนั้นเนาะสีแดงนะ <laughs> ใหญ่แต่ ลูกของใครอันนั้นน่ะ
ลูกตัวนี้ไหน
เออ
ที่บัตรเกี่ยวข้าวเลยให้ข้าวเมืองแล้วก็กระเทียมแล้วก็หงพ่อ
นี่นะคะโอ้โห พอนิ่มปลา ปลาก็บ่อนอยู่นะ
ระยะมันไม่กินปลา
โอ้ ทำไมใส่ยากสุด
ตรงนี้แหละค่อยว่าขึ้นได้อยู่เนาะ
อะไร
โอ้ย น้ำท่วมท่อไอเสียแล้ว โอ้ โอ้ย เปียกหมดเลยค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะเราก็กลับบ้านกัน ฝากตาไว้แล้วค่ะทุกคน ไปทางไหนพ่อ ถนนลำบากแค่นี้ ไปทางลัดนะคะนี่